สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 5 กุมภานะคะ วันนี้ก็ อยู่ข้างบ้านค่ะทุกคนอยู่ข้างบ้านนะคะ เพราะว่า แม่ใหญ่ใหม่จะ ตกแต่งนะคะ อินทผลัมนะคะ อินทผลัมนะคะ ต้นนี้จะเป็นพันธุ์เบรมค่ะทุกคน ช่วงต้นเล็กๆเราก็จะ ให้น้ำเต็มที่นะคะ อินทผลัมเป็นพืชที่ชอบน้ำมากๆนะคะ อายุปีกว่านะคะ ปีกว่า ปีครึ่งแล้วค่ะ ปีหน้าก็จะได้ผลผลิตนะคะ2 ปีครึ่งนะคะ จะให้ผลผลิต เพราะงั้นเราต้องบำรุง ก็ ปุ๋ยที่ให้ของอินทผลัมต้นเล็กนะคะ ที่ยังไม่ใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยสูตร 25-77 นะคะ เขาบอกว่าพันธุ์เบรมนี่เป็นพันธุ์ที่ อร่อยที่สุดเป็นราชินีของอินทผลัมนะคะ ก็ลองดูว่าจะอร่อยแค่ไหนเราด้วยความอยากรู้ <laughs> ด้วยความอยากรู้ก็ ซื้อมานะคะ ซื้อมาปลูก แต่เราซื้อต้นโตแล้วรู้สึก ว่าตอนซื้อมาต้นละ 7,500 ค่ะ ต้นโตแล้ว เดี๋ยวปีหน้าก็ได้กินแล้วค่ะเนี่ย ดูแลดีๆ เราก็จะได้กิน เวลา ดูแลเราก็ต้องระมัดระวังค่ะทุกคน เพราะหนามเขาจะคมมาก เดี๋ยวทิ่มหูทิ่มตานะคะ ก็จะเป็นอันตรายได้ตัดไว้ค่ะ อันนี้ยังต้นเล็กอยู่ก็เลยไม่ตัดชิด เนี่ยเขาจะมีหนามเดี๋ยวจะตำ แล้วเราทำงานเกี่ยวกับ สวนอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเป็นแผลติดเชื้อได้นะเราต้องระมัดระวังทุกอย่างนะคะ ทำอะไรก็ต้องระวัง ตัดหนามออกก่อน เดี๋ยวเราก็เผาไฟ อู้ยอันนี้ต้นใหญ่ อันนี้ให้น้ำเต็มที่เดี๋ยวจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบค่ะ สูตร 25-77 ต้นนี้ ดึงออกไหม หนึ่งสองสาม เอาถ้าไม่ออกก็จะใช้เลื่อยตัด เผอิญเราให้น้ำไว้ก่อนแล้ว เขาชอบแดดมากๆนะคะ อินทผลัมชอบแดด 100% แดดเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ แล้วก็ช่วง ถ้าเป็นสาวแล้วช่วงให้ผลผลิตก็คือ ต้องได้แดดเต็มที่แล้วก็หนาวอากาศหนาวเต็มที่แล้วก็ต้องอด งดน้ำงดอาหารนะคะ เขางดน้ำงดอาหาร แล้วก็จะออกช่อออกผล ปีนี้มันหนาวนานค่ะ ก็เลยยังไม่ทันออกช่อ ไม่ทันออกจั่น เดี๋ยวช่วงปลายๆของกุมภามีนาค่ะ เดี๋ยวก็จะเริ่มแทงจั่นแล้วค่ะ เพราะงั้นเราก็ต้องเตรียมให้ปุ๋ยให้อาหารเต็มที่ นะคะ มีหน่อขึ้นตรงนี้ ระวัง ระมัดระวัง เราต้องทำด้วยความชอบนะคะ ทุกคนถึงจะมีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราชอบเราก็จะมีความสุขไปกับมันค่ะ อันนี้แม่ใหญ่ใหม่วางแผนไว้ตั้งแต่ ก่อนเกษียณแล้วว่าเกษียณจะ เพราะเราช่วงเราทำงานเราก็ไม่ได้ทำนะคะ แต่เกษียณแล้วมันว่างเยอะก็โอเคเลย ได้ทำพอได้ออกกำลังกายนะคะ ได้ทำนั่นทำนี่ แม่ใหญ่ใหม่เป็นคนชอบกินอินทผลัมค่ะ อินทผลัมนะคะ บูทน้อย ไม่ได้เอาไปล้าง ดูพื้นดวงน่าห่วงยิ่งนัก ตอนนี้เจ็ดมาแรงแล้วค่ะ หมอดูหมอใจของน้องอุ๋งอิ๋งกับพี่เลอันเจ็ดมาแรงแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาก็เข้าไปชมแล้วค่ะ หมอดูหมอใจนะคะ พี่เลอันกาดบัณฑิตนะคะ ก็จะได้ร่วมคอนเสิร์ต ร่วมร้องเพลงบนเวทีเดียวกันกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ อันผู้ใดบ่เคยอันเข้าไปเบิ่งเข้าไปเด้อค่ะ ไปฟังเพลงม่วนเพราะดูไปยิ้มไปค่ะ ต้องการมีความสุข ก็เข้าไปดูตอนเช้ามาปุ๊บแม่ใหญ่ใหม่ก็เข้าไปดู เบิ่งความน่ารักของน้องทั้งสองคนแล้วก็ยิ้มซะแล้วบัดนี้นี่แหละคือความสุข สำหรับอินทผลัมต้นนี้ก็สำเร็จนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฉีดพันธุ์บาฮีแดงหลังบ้านนะคะ ก็ต้นเท่า ๆกันนี่แหละค่ะ คิดว่าปีหน้าคงได้กินผลผลิตนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ โชคดีมีความสุข บ๊ายบายค่ะ ถ้าต้นเล็กนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยสูตร 2577 ค่ะ หรือถ้ามันแบบโตเป็นสาวแล้วนะคะ เราก็ใช้ช่วงไอ้16 16 16 ก็ได้สูตรเสมอก็ได้ค่ะทุกคนนะคะสำหรับน้ำเราก็ให้ทุก 3 วันนะคะปุ๋ยเราจะให้ทุกสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ละครั้งนะคะสำหรับของแม่ใหญ่ใหม่นะคะ จะให้สัปดาห์ละครั้ง โดยให้ทางใบค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างเล็กน้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ